สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับคลิปสอนเทคนิคล่าบอสโคตรง่ายนะครับ อี พี นี้ก็จะมาพบกับ TAO GUNKA นะครับหรือว่าเท้ากังขาที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แล้วก็มาเริ่มในส่วนของ skill กันได้เลยนะครับ skill ที่หนึ่งคือ skill เลเซอร์สนเจนนะครับรายละเอียดของ skill นี้ก็คือเอฟเฟกต์อลังการแต่ไร้ damage นะครับผมซึ่งถ้าคุณสามารถยืนรับ damage มันได้ก็ไม่จำเป็นต้องหลบนะครับโดยเฉพาะอาชีพที่เป็นเหมือน Alchemist ก็จะยืนได้สบายหน่อยนะครับเพราะว่า damage มันเป็น damage หลายฮิตซึ่ง skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสรุปเลยก็คือถ้ายืนได้ก็ยืนครับถ้ายืนไม่ได้ก็หนีครับส่วนของ skill ที่สองนะครับก็คือกล่องสุ่มเซินเจิ้นนะครับที่ไม่มีรางวัลให้คุณนะครับดังนั้นอย่าไปยืนรอรับมันนะครับเพราะว่า damage ของมันถ้าคุณยืนแช่อาจจะทำให้คุณตายในทันทีนะครับเพราะว่ามันแรงมากๆจนถึงขั้นบังคับตายนะครับ skill นี้ถ้าเรายืนแช่ คุณจะถูกบังคับตายนะครับดังนั้นถ้าใครที่มีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวนะครับลองสังเกตดูที่ตัวพีทของผมนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจขึ้นคุณต้องรีบวิ่งหนีออกจากที่เดิมหรือว่าจะวิ่งวนๆก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะส่งกล่องมาตามคนที่มีสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับซึ่งกล่องนี้จะออกมาเรื่อยๆนะครับจนถึงทีสุดท้ายครับมันจะลงมาเป็นกล่องที่เต็มใบถ้าเรายังยืนอยู่ในกล่องนั้นนะครับเราจะถูกบังคับตายนะครับแต่ว่าเทคนิคง่ายๆเลยก็คือคุณวิ่งอย่างต่อเนื่องครับวิ่งวนไปก็ได้ครับให้คุณไม่ไปโดน skill แค่นั้นคุณก็จะไม่ตายแล้วครับและดูเหมือนว่า skill นี้จะมีการกระตุกด้วยนะครับดังนั้นถ้าการหาเอสกามาใส่มันไม่เป็นเรื่องยากเกินไปก็ควรที่จะหามานะครับเพราะว่าเอสกาจะสามารถช่วยทำให้คุณล่าบอสได้ง่ายขึ้นทุกตัวนะครับ ส่วนของ skill ที่สามนะครับจะเป็น skill แท่นบูชาหรือเป็นแท่นหินที่มันสุ่มขึ้นมานะครับแต่ว่ามันจะสุ่มขึ้นมาโดยการเรียงกันแบบนี้นะครับซึ่งทุกแท่นมันจะมีอยู่แท่นหนึ่งที่จะไม่ระเบิดนะครับแต่เทคนิคที่ง่ายที่สุดคือไม่ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าแท่นไหนมันจะระเบิดหรือไม่ระเบิดคือให้เอา priest เดินออกมาอยู่ข้างนอกเลยครับหรือว่าถ้าออกมาไม่ทันให้ดูนะครับว่าในระหว่างแท่นหินสี่อันนั่นนะมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงกลางถ้าเพื่อนๆล่าจนชำนาญแล้วก็จะสามารถไปยืนรูนั้นได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเข้าผิดรูก็ตายนะครับในส่วนของ skill ที่สี่ก็จะเป็น skill ปาหินนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับมันจะมี skill skill หนึ่งจะปาหินพร้อมกับที่จะใช้วงแดงๆใต้เท้าเรานะครับ ซึ่ง skill ปาหินจะเป็น skill บังคับตายนะครับซึ่งทุกคนจะโดนหมดครับโดยการทำงานของมันก็คือว่าระหว่างที่มันปาหินขึ้นมาจากหัวแล้วครับตำแหน่งสุดท้ายที่เรายืนจะคือตำแหน่งที่หินตกนะครับดังนั้นถ้ามันปาหินขึ้นจากหัวให้เราขยับเปลี่ยนตำแหน่งครับแค่นิดเดียวก็สามารถรอดจากมันได้แล้วครับไม่ต้องวิ่งวนไปชนกับคนอื่นนะครับและในขณะเดียวกันนะครับก่อนที่มันจะปาหินนะครับมันจะสุ่มไอ้ พื้นสีแดงนะครับใส่ตัวละครแต่มันใช้วิธีการสุ่มนะครับซึ่งทุกคนจะไม่ได้โดนนะครับถ้าสุ่มใส่ priest สิ่งแรกที่ priest ควรที่จะต้องระวังไว้เลยก็คือให้สังเกตดูที่หัวของบอสนะครับถ้าหินเริ่มออกจากหัวเมื่อไหร่ให้ใช้ Scarlet Blessing หรือ skill ป้องกันตายณเวลานั้น และค่อยวิ่งหนีโดยการขยับจากจุดสุดท้ายที่เรายืนอยู่ตอนที่หินออกมาไปอีกที่หนึ่งนะครับ เราถึงจะรอดครับ เพราะว่าหลังจากที่หินตกมาปุ๊บ skill วงแดงเนี่ยก็จะระเบิดใส่เราทันทีนะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อควรระวังเลยก็คือ ห้ามใช้ Scarlet Blessing ก่อนที่หินจะหลุดออกจากหัวนะครับ เพราะว่าจะทำให้ Scarlet Blessing Level สิบเนี่ยหมดเวลาก่อน คุณต้องใส่ให้ตรงจังหวะเป๊ะๆ และก็ห้ามใส่ในขณะที่หินนั้นลอยเข้ามาจะถึงตัวคุณนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะตายอีกเหมือนกัน แปลว่าเราต้องใส่ในขณะที่พอดีตอนที่หินกำลังจะออกจากหัวนะครับ และตอนที่หินเริ่มจะออกจากหัวเราเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พีทควรยืนอยู่ให้ห่างจากบอสที่สุดนะครับ เพราะว่าระยะทางที่หินมานะครับ มันเป็นเวลากำหนดด้วยครับว่าหินจะมาหาเราช้าหรือเร็วมันอยู่ที่ระยะทางด้วยครับที่เป็นตัวกำหนด และสิ่งสุดท้ายนะครับสำหรับบอสตัวนี้ก็คือลูกน้องมันนะครับ ซึ่งไอตัวที่มีสีแดงครับไอที่ลอยอยู่นะครับ ถ้าบอสไปยืนอยู่ใกล้เมื่อไหร่จะทำให้เกิดการสะท้อน damage นะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเขียวๆอะครับ ถ้าบอสไปอยู่ใกล้จะทำให้บอสถึกนะครับ ดังนั้นถ้าตัว damage ตาย คุณต้องเอาพีทลากบอสให้มันห่างจากลูกน้องมันนะครับ แล้วค่อยชุบตัว damage แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งการยืนของตัว damage นะครับ ถึงจะได้ไม่โดนสะท้อนนะครับ แค่นั้นเลยครับสำหรับในจุดนี้ครับ ระวังแค่ตัวสะท้อนก็พอครับ แล้วก็ลูกน้องที่ทำให้มันถึกก็น่ารำคาญเช่นกันนะครับ ดังนั้นอย่าให้มันอยู่ใกล้กันนะครับ เพราะทำให้เราตีบอสไม่เข้า damage จะหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วคราวนี้เราก็มาดูเลยนะครับว่าเวลาตีจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ และตัว damage ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูหน้าที่ของตัว damage นะครับ ตัว damage มีหน้าที่เพียงแค่ auto เฉยๆครับ อย่างที่ผมบอกเพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะครับ ผมก็เลยต้องไปบังคับพีทนะครับ แล้วก็เน้นหนักไปที่พีทส่วนตัว damage เนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไว้เลย ผมจะมาขยับแค่กรณีเดียวเองครับ ก็ต่อเมื่อบอสมันเกิดสะท้อนครับ และเราต้องเปลี่ยนจุดตัว damage ให้ไปยืนอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้คุณลองสังเกตดูนะครับว่ามันอยู่ห่างไกลจากไอ้ถ้วยสีแดงกับไอ้สีเขียวนั่นครับ แปลว่าเราสามารถยืนที่จุดนั้นได้ จุดที่บอสอยู่นะครับ แต่อันนี้เหมือนผมจะบังคับพีทอยู่คุณสังเกตดูนะครับว่าถ้ามันอยู่ใกล้ไอ้ลูกน้องอีกตัวหนึ่งอะ damage มันจะไม่เข้ามันจะหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่บางจังหวะนะครับอ่าผมจะขยับเพียงแค่นั้นเลยครับ ถ้ามันสะท้อนเมื่อไหร่ค่อยขยับตัว damage แต่ถ้ามันไม่สะท้อนเราสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องและตัว damage ไม่ตายเราปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆได้เลยครับ แล้วก็วิธีการยืนของตัว damage ก็คือพยายามยืนให้โดนแท่นหินนะครับ ไอ้แท่นหินที่มันขึ้นมาให้โดนแค่แท่นเดียวนะครับ เราจะสามารถยืนโดนแต่ถ้าโดนสองแท่นเนี่ย มันก็จะทำให้เราตายแน่นอนนะครับอ่ะอย่างกรณีนี้นะครับก็จะโดนสะท้อนนะครับ เห็นไหมครับไอ้ถ้วยแดงมันอยู่ฝั่งเนี้ย ถ้าบอสอยู่ใกล้กับมันเมื่อไหร่มันจะสะท้อนทันที แปลว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะเดินไปที่ทางซ้ายมากกว่านะครับ แล้วก็ skill กล่องนะครับ ถ้าออกมาปุ๊บ สำหรับตัว damage จะไม่ตายนะครับ เพราะสามารถดูดเลือดทันนะครับ แต่ถ้าเป็น Priest อะครับ Priest จะตายทันทีครับ อ่า แล้วเดี๋ยวคราวนี้เราตัดไปดูกันในส่วนของ Priest นะครับ เพราะว่าตัว damage ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คือปล่อย auto อย่างเดียวครับ อ่า ในส่วนของ Priest นะครับ Priest ควรที่จะรักษาระยะให้ห่างจากปาร์ตี้ในระดับที่ว่าเราจะไม่โดนเสาหินนะครับ เพราะว่าเสามันจะทำ damage เป็นคิดตาม Max เอช พี นะครับ ถ้าเราโดนสองเสาเราน่าจะตายครับ สำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แต่เซิร์ฟ ซี ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง ในข้อมูลนี้และวิธีนี้ผมแนะนำว่ามันใช้ได้กับเซิร์ฟเกาหลีใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟ ซี อันนี้ผมไม่กล้าการันตีนะครับว่ามันใช้ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมเกมเดียวกันก็ตามครับ อ่า แล้วสิ่งแรกที่สำคัญพอๆกับการรู้ว่า Priest ต้องทำอะไรนะครับ คุณต้องรู้ก่อนครับว่า damage ที่ Priest คุณรับได้มี skill ไหนบ้างนะครับ ถ้า Priest คุณสามารถยืนรับได้และเด้งเลือดทันในทุกๆ skill ก็คือยืนได้ปกติเลยครับ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมายครับ ถ้าเราไม่ตาย อ่ะ สังเกตนะครับ ถ้าเสาหินเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ พยายามยืนระยะให้หลุดจากขอบของ damage เสาหินนะครับ แต่ว่าควรจะอยู่ในระยะที่เราสามารถที่จะชุบทีมเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับ ก่อนที่เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็ยังเล่นง่ายอยู่นะครับ แต่ส่วนที่เราต้องโฟกัสจริงๆนั่นคือหลังจากที่เลือดบอสเข้าสู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ยากๆก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าคนน้อยเหมือนเรามาปาร์ตี้เดียวก็จะสามารถโซโล่ได้แบบง่ายดายนะครับ แต่ถ้าคนมาเยอะเราก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปชนหินของคนอื่นเหมือนกันนะครับ กรณีที่เพื่อนๆโดน damage สะท้อนนะครับ เพื่อนในตี้โดน damage สะท้อนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือลากบอสออกมาก่อนชุบเพื่อนนะครับ อย่าไปชุบเพื่อนในระหว่างที่ว่ามันยังอยู่ใกล้กับลูกน้องตัวที่ทำให้มันสะท้อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราชุบขึ้นมาแล้วมันเปล่าประโยชน์นะครับ มันก็คือชุบขึ้นมาก็ตายอยู่ดีครับ เราควรที่จะลากบอสออกมาสักนิดนึงก่อนนะครับ อ่า ส่วนไอ้ skill เมื่อกี้ครับ skill แท่นนะครับ ถ้าเราออกมาไม่ทัน เราก็เพียงแค่ไปยืนอยู่ในรูเล็กๆอะครับ ในระหว่างสี่อันจะมีรูอยู่นิดหนึ่งครับ ถ้าคุณไปยืนได้ถูก คุณก็จะไม่ตายนะครับ เนี่ยแหละครับ แล้วกรณีนะครับ ถ้าเราชุบเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะตีบอสได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันยังสะท้อนอยู่ เราควรที่จะลากออกมาก่อนครับ แล้วก็ชุบแล้วขยับตัว damage เนี่ยครับ ตอนนี้ตัว damage ต้องขยับบ้างนิดนึงครับ ขยับมาเพื่อเปลี่ยน position การยืนให้ถูกต้องนะครับนะครับ ส่วน skill วงนะครับ ถ้าใครยืนไม่ไหวก็พยายามเล่นตาม loop skill นะครับ เข้าไปในระยะที่ปลอดภัยครับ แต่ว่าถ้ายืนไหวก็ยืนรับไปได้เลยครับ เพราะว่ามันก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แล้วข้อดีของเซิร์ฟเกาหลีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลองดูนะ ไม่ว่าพระจะเลือด แปด ล้าน หรือจะเลือด สี่สิบ ล้านนะครับ เวลาโดน skill แล้วเลือดหายพอๆกันเลยครับ มันเหมือนว่ามันคิดเป็น damage ตายตัวมาในส่วนหนึ่งที่เอาไปหักลบกับค่า def ได้ด้วย แล้วก็คิดใน damage ส่วนที่เป็นของเปอร์เซ็นต์เลือดครับ อ่า ส่วนนี้ครับช็อต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูดีๆนะครับ หลังจากที่ขึ้นวงแดงผมจะยังไม่ใช้ Scarlet นะครับ ผมจะรอให้มันปาหินก่อน หลังจากหินตกลงพื้นเห็นไหมครับ ไอ้วงแดงมันก็จะระเบิดพอดี มันทำให้เราสามารถรอดชีวิตได้นะครับ ถ้าเราใช้ skill ได้ถูกจังหวะ อย่างช็อตเนี้ยครับเราควรที่จะ รอวงแดงระเบิดก่อนครับ แล้วเราก็ค่อยชุบเพื่อนขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรา รู้ว่าเรารอดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ควรที่จะรีบชุบมาก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับ skill ปาหินนะครับ ก่อนที่บอสจะปาหินถ้าเราเริ่มเห็นว่าเรามีวงแดงอยู่ที่เท้าเราแล้วให้เราวิ่งออกมาให้ห่างครับ พอหลังจากที่บอสเริ่มปาหินแล้วเราใช้ Scarlet ครับให้วิ่งกลับเข้าไปหาทีมนะครับ วิ่งกลับเข้าไปในระยะที่เราชุบได้เท่านั้นพอครับ หินจะมาตกระยะสุดท้ายที่เรายืนอยู่นะครับ ทำให้เราไม่โดนหินแล้วก็ skill วงแดงก็จะระเบิดพอดีนะครับ ทำให้เราสามารถรอดชีวิตได้ง่ายๆเลยครับ ก็คือ สำหรับบอสตัวนี้ครับ การใช้จังหวะ skill ให้มันถูกอะครับสำคัญมากๆครับ ถ้าใช้ skill ถูกแล้วคุณมี damage ที่เพียงพอก็จะสามารถปิดได้แล้วนะครับ แต่ถ้า damage คุณไม่พอ คุณมี damage ที่น้อยครับ คุณอาจจะใช้เวลาถึง ยี่สิบสามสิบ นาที แต่ loop skill ก็จะวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรจากนี้แล้วครับ skill ทุกอย่างก็จะวน loop ไปแบบนี้ครับ แต่คือคุณอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ซึ่ง คนที่เล่น Alchemist อะครับ น้องที่เล่นอยู่เซิร์ฟเดียวกันของเขาน้อยเขาทำแค่ออฟพอนเขาก็ตี สามสิบ นาทีเขาก็ตีได้ครับ แต่คือยังไงก็ตีตายอะครับ แค่รู้จังหวะ skill รู้จังหวะ การหลบ skill ดีๆ แค่นั้นก็คือรอดแล้วครับ ก็ที่เพื่อนๆดูโดยรวมมันก็ไม่มีอะไรยากมากเลยใช่ไหมครับ ก็แค่เนี่ยครับ skill ที่เครื่องหมายตกใจแบบนี้เราก็แค่วิ่งวนไปแค่นั้นเองครับ เนี่ยครับแล้วคอย Scarlet แค่นี้ครับก็ผ่านง่ายๆฆ่าบอสได้อย่างง่ายดายนะครับ ยังไงถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปบอสตัวอื่นออกมาอย่างละเอียดแบบนี้อีกนะครับผม สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆได้ของทองกันนะครับ